สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี ครั้งนี้ เป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ที่เราได้พูดถึงความผิดเกี่ยวกับ ตามพรบคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงความผิดฐานเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวน เปิดเผยหรือส่งมอบ ข้อมูลการสืบสวนสอบสวนแก่บุคคลอื่น ตามมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบคอมพิวเตอร์ เรามาดูตามกฎหมายนะครับ มาตรา ยี่สิบสอง นะครับ ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่า ห้ามมิให้ พนักงานเจ้าหน้าที่และพนักงานสอบสวน ในกรณีตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง เปิดเผยหรือส่งมอบข้อมูลคอมพิวเตอร์ ข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูลของผู้ใช้บริการที่ได้มาตามมาตรา สิบแปด ให้แก่บุคคลใด ความในวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับกับการกระทำเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดีกับ ผู้กระทำความผิดตามพรบนี้หรือผู้กระทำผิดกฎหมาย ตามกฎหมายอื่นในกรณีตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง หรือเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดีกับ พนักงานเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ หรือกับพนักงานสอบสวนในส่วนที่เกี่ยวกับการ ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง โดยมิชอบ หรือเป็นการกระทำตามคำสั่ง หรือที่ได้รับ อนุญาตจาก ศาล พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนผู้ใดฝ่าฝืน วรรคหนึ่ง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา ยี่สิบสอง ตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ถูกยกเลิกนะครับและแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบ นะครับ มาตรา ยี่สิบสอง เป็นความผิดฐานเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนเปิดเผยหรือส่งมอบข้อมูลที่ได้มาจากการสืบสวนสอบสวนแก่บุคคลอื่น ยกเว้นทำเพื่อ ประโยชน์ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น หรือในกรณีตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง คือกรณีเปิดเผยหรือส่งมอบข้อมูลที่ได้มาจากการสืบสวนสอบสวนแก่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อหรือเป็นการเปิดเผยเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดีกับ พนักงานเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ หรือเป็นการเปิดเผยเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน ในส่วนที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง โดยมิชอบ หรือเป็นการกระทำตามคำสั่งที่ได้รับอนุญาตจากศาล ข้อมูลที่ได้มาจากการสืบสวนสอบสวน ได้แก่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ ข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์และข้อมูลของผู้ใช้บริการที่ได้มาตามมาตรา สิบแปด ข้อมูลคอมพิวเตอร์หมายถึงข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ใน ระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นข้อความคำสั่ง ชุดคำสั่งหรือสิ่งอื่นใดที่อยู่ในระบบ คอมพิวเตอร์ในสภาพที่ระบบคอมพิวเตอร์อาจประมวลผลได้ ส่วนข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึงข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งแสดงถึงแหล่งกำเนิด ต้นทางปลายทางเส้นทาง ระยะเวลา วันเวลา และชนิดของการบริการที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร ของระบบคอมพิวเตอร์เช่น ไอ พี address ของเครื่องของเครื่องนะครับแล้วก็ชื่อที่อยู่ของผู้ใช้บริการ ข้อมูลของผู้ให้บริการ ลักษณะของการให้บริการ วันเวลาของการส่งข้อมูลรวมถึงข้อมูลทุกประเภทที่เกิดจากการสื่อสารผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนคำว่าข้อมูลของผู้ใช้บริการที่ได้มาตามมาตรา สิบแปด ได้แก่ข้อมูลที่เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำความผิด และหาตัวผู้กระทำความผิด ซึ่งอาจจะได้มาจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ผู้ให้บริการบุคคลซึ่งครอบครองหรือควบคุมข้อมูล คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเข้ารหัสลับของข้อมูลคอมพิวเตอร์ สรุปความผิดตามมาตรานี้นะครับก็คือ พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือพนักงานสอบสวนที่ได้ข้อมูลคอมพิวเตอร์มาจากการสืบสวนสอบสวน แล้วเปิดเผยหรือ ส่งมอบข้อมูลที่ได้ให้แก่บุคคลอื่น ที่ไม่ใช่เป็นการเปิดเผยหรือส่งมอบเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดี ตามกฎหมาย หรือเป็นการเปิดเผยหรือส่งมอบตามคำสั่งศาล หรือได้รับอนุญาตจากศาลให้ทำการเปิดเผยหรือส่งมอบข้อมูล พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนที่เปิดเผยหรือส่งมอบข้อมูลดังกล่าวก็จะมีความผิดตามมาตรานี้และต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือ ทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ